เฮ้ยฉันก็เดินมาตั้งไกลแล้วนะ ไม่เห็นมีสวนสนุกที่เขาเริ่มลือกันเลย เอ๊ะ เดี๋ยว แต่ว่าอันนั้นนะแป๊บหนึ่ง โอ้โอ้โอ้ทำไมถนนมันลื่นอย่างนี้ นี่ไงสวนสนุก OP 1123 NI สวนสนุกนี่เขาบอกว่าดังมากเลยอะนะ ไม่ใช่ว่าจะดังป่านไหนกันเทียว แต่ว่าคนที่ชื่อว่า OP 123 NI เขาน่าจะเก่งและหน้าหล่อมากเลยนะเนี่ยถึงสร้างสวนสนุกใหญ่ป่านนี้ได้ โอเคไปเข้าดูดีกว่าว่าสวนสนุกนี้มีอะไรบ้างว่าแต่ทำไมคนมันเยอะจังเลยเนี่ย ว่ามันมีเครื่องเล่นมีของเครื่องเล่นแรกด้วย ทำไมคนต่อคิวยาวจังเลยเนี่ยใช่ว่าเธอไปการต่อคิวอื่นดีกว่า อันนี้ก็ยังเอาเพิ่งไปเมื่อกี้ไม่ทันแล้วเนี่ย ไม่เป็นไรไปอันอื่นก็ได้ ที่นี่มีเครื่องเล่นเยอะจะตาย ว้าว ว้าว มีหลายอย่างเลย โอ้ นี่อะไร ว้าว หุย น่าเล่นจังเลย น่าเล่น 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 โอเค ไปเล่นกันเลยนะ นี่อะไรเนี่ย เหมือนว่าจะเป็น เหมือนว่าจะเป็นขี่เรือนะเนี่ย อุ้ย โอ้ อุ้ย ตาฉัน อุ้ย ตาฉันพอดีเลย โอเค เดี๋ยวนั่งแล้ว เอ้ย มีใครจะนั่งกับผมไหม ไม่มีเลยเหรอนึกว่าผมต้องไปนั่งคนเดียวสินะ ไปดูกันว่าจะสนุกแค่ไหน ไม่เห็นสนุกเลย โอ้ สวัสดี เอ้ย ก็สนุกอยู่นะ ไม่เห็นสนุกเลย น่าเบื่อจะตาย ก็ไม่เห็นสนุกเลยนี่ น่าเบื่อ น่าเบื่อมากมาก มากเลย ใครชอบก็บ้าแหละ น่าเบื่อมากเลย ไม่เห็นจะมีอะไรที่น่าหวาดเสียวหรือน่าตะพึง มากกว่านี้เลยไง สวนสนุกนี่มันอะไรกันเนี่ย เฮ้ย ไม่เห็นสนุกเลย เฮ้ย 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 เดี๋ยว เดี๋ยว ใจเย็นเนี่ย แค่นี้เหรอ อ้าว สวัสดีครับพี่ มันเมื่อเขาเพิ่งกรีดร้องไปเมื่อกี้เหมือนเขาชอบนะ แต่ว่าผมไม่ชอบ โอเค โอ้ย ออก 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 โอเค เฮ้ย เลิกเล่นเถอะ โอเค มาเข้าคลิปจริงๆเลยดีกว่า สวัสดีและยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโต้เองงับ ครับ และนี่ก็คือแมปสวนสนุกที่ พี่แป้งเคยเล่นด้วยนะครับ ใครรู้จักพี่แป้งบ้าง ช่องซีบิงแซดอะ ใครรู้จักบ้าง น่าจะมีหลายคนรู้จักเลยแหละ แต่เป็นคลิปวัยเด็กที่ น่าคิดถึง และใช่แล้วผมได้เจอแบบนี้ และแบบนี้ก็ชื่อว่า อะไรนะ อ๋อ The Me Park The Me Park อะไรสักอย่างนี่แหละ อ๋อ The Me Park Tycoon 2ถ้าจำไม่ผิดชื่อมันเป็นอย่างนี้ไงนะ ซึ่ง เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาสร้างสวนสนุกกัน ซึ่งภารกิจของเราในวันนี้ก็คือต้องมีเงินประมาณ 25,000 และต้องมีสร้างเครื่องเล่นใหม่ได้2เครื่อง และต้องมี นี่คุณเห็น วนขวาจอไหม เราต้องมีคนเข้าสวนสนุกของเราให้ครบ110อันถึงจะจบคลิปได้ ผมได้คิดและทบทวนแล้ว ผมคิดว่าผมจะมาซื้อไอ้ราคา 12,000เนี่ยเห็นไหมเนี่ยซื้อเนี่ยซื้อตรงนี้ แต่พอมาดูพื้นที่ที่ต้องใช้แล้ว ผมคิดว่าผมจะต้องซื้อแผ่นตรงนี้ นี่ซื้อพื้นที่เพิ่ม หรือไม่ก็ซื้อของเล่นใหม่ แต่ว่าผมได้ไปดูของเล่นใหม่แล้วราคาโคตรแพงเลย แต่ผมก็ซื้อได้ แต่ ราคาแพงไม่เท่าไหร่ มันใช้พื้นที่เยอะ มากเลย และตอนนี้ผมต้องการที่จะดูว่าผมจะซื้อฝั่งไหนดี เพราะว่าแต่ละฝั่งมันก็ดู ไม่รู้สิจะพูดไงดี เอาเป็นว่าผมขอตัดสินใจก่อนแล้วกัน ผมตอนนี้ คำนวณเงินที่ เราจะเหลือไว้ ซึ่ง พอคำนวณแล้วผมรู้สึก ตระหนักใจมากเลย ผมคำนวณดูแล้ว ถ้าหากผมจะซื้อของเล่นนี้ ผมจะมี เงินอยู่ในกระเป๋าประมาณ 5,000 แต่ว่า ภารกิจก็คือภารกิจ นะ ซื้อของเล่นแล้วก็ต้องซื้อพื้นที่ก็จะเหลือตังค์ในกระเป๋า 5,000 ซื้อพื้นที่ แล้วก็ซื้อ ของเล่น เจ็บปวดแต่ดูแล้วเหมือนว่านั่นจะไม่ใช่ 5,000 นะเพราะมันเพิ่มมาอีก 1,000 ตอนที่ผมกดหยุดคลิป มันน่าจะเหลือประมาณสัก 6,000 มั้ง ว่าเพิ่มมา 1,000 ไงล่ะ เอาตัวนี้ โอเคซื้อแล้ว โอ้ ตกใจหมดเลย โอเค เอ๊ะ นี่ แล้วก็ทางเข้าก็ต้องเอาไว้ห่างๆกันนิดนึงตรงนี้ โอเค ตื้นเปิดแล้วผมว่าจะคุ้มเดี๋ยว 7,000 เหรอ ผมคิดว่าเหลือ 6,000 ซะอีกแต่ก็ไม่เป็นไรมันก็ดีแล้ว มีเงินเพิ่มก็ดี หายเมื่อกี้ยังรู้สึกรวยอยู่เลยฮะเดี๋ยว โอเค เกิดอะไรขึ้น โอเคขอตัดภาพไปนิดหนึ่ง ผมก็คิดว่าผมกดอัดไว้อยู่เฮ้ย นี่ผมก็ซาเซ่โอ้โอ้ โอ้โอ้ ผมไม่คิดว่าเป็นอย่างนี้มาก่อน โอเค และดูเหมือนว่าคลิปที่แล้วผมมีคนดูน้อยมากน้อยสุดๆกดผมร้องไห้ทั้งวันทั้งคืนเลยเพราะฉะนั้นอย่าลืมทำให้ยอดดูดีเหมือนเดิมและคอมเมนต์เยอะๆด้วยผมชอบอ่านคอมเมนต์และผู้ติดตามจะใกล้150ผู้ติดตามแล้วเหลือไปทำไม ไม่จะลืมไปกดติดตามเยอะๆด้วย กดไลค์ด้วยแต่อย่ากด2ครั้งแล้วกันอย่ากดไลค์2ครั้งขอร้องละ และก็ กดกระดิ่งเพื่อให้ไม่พลาดคลิปที่ผมจะลง ซึ่งถ้าหาคลิปไหนที่ผมลงช้าเพราะว่าผมไม่มีกำลังใจ เพราะมีคนดูน้อยสุดๆน้อยเกินไปรับไม่ได้ยังไงล่ะ เพราะฉะนั้นอุ้ย เฮ้ย คุณเห็น ไหมว่ามีคนเข้ามาสวนสนุกของผมเท่าไหร่ เย้เสร็จแล้ว แต่เหมือนว่าภารกิจมันจะเร็วเกินไปแฮะเพราะฉะนั้น ช่วงตืดๆเที่ยวชมสวนสนุกเอ้ยเดี๋ยวคอจะหมุนเป็นแม่นาคอยู่แล้วเนี่ยคือแม้จะพูดว่าพามาเที่ยวชมสวนสนุกทั้งหมด แต่ก็มาแค่นี้ มาแค่ เที่ยวชมแค่เครื่องนี้เครื่องเดียวเดียวแล้วกัน แต่ว่าเครื่องนี้มีความพิเศษกว่าเครื่องอื่นๆก็คือผมไม่เคยลอง เล่นมันแม้แต่ครั้งเดียว เดี๋ยวคือผมซื้อมาผมดูแค่นั้นเลย เพราะฉะนั้น ทุกคนก็จะได้รู้ว่าผมนั้นจะตื่นเต้นแค่ไหน ซึ่ง เหมือนว่าตอนนี้ที่สวนสนุกของเรานี่น่าจะดีเลยแหละ โอ้อยู่อันดับที่2ของเมืองที่ดีที่สุดงั้นเหรอเนี่ยภูมิใจสุดๆไปเลย โอเค ตางั้นผมนั่งแล้วนะ โอเค มีใครจะขึ้นไหมครับ ขึ้นกับเจ้าของสวนสนุกเลย ว้าวโอเคกำลังไปแล้ว เป็นยังไงนะ โอเค ขึ้นไป ทำไมผมรู้สึกเก่งมากเลย กลัวมันจะหวาดเสียวมากไป โอ้ย เฮ้ย เดี๋ยวใครสร้างรางแบบนี้มานั่นน่ะ เจ้าของสวนสนุกไม่ให้สร้างแบบนี้ เฮ้ย เฮ้ย เสียวเว้ย เฮ้ย นี่เป็น เราบอกเลยว่าเขาพูดตามตรง นี่เป็นเครื่องเล่นเดียวที่ทำให้ผมรู้สึกสนุกจริงๆ เครื่องเล่นเดียวที่ทำให้ผมรู้สึกสนุกจริงๆ และเหมือนว่าผมเข้ามาผิดทาง ทางเข้าอยู่ทางนี้นี่นะ โอเค เครื่องเล่นนี้สุดยอดมากเลย เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วย เท่านี้จะได้ครบ150ผู้ติดตามสักทีก็จะได้ทำ Q&A กันสักทีนะ ฮะและก็บ๊ายบายครับ ไว้เจอกันใหม่